สาเหตุการพูดถึงเรื่องออนไลน์เนี่ย ต้องสร้างโปรไฟล์ของตัวเองก่อนนะครับ ถึงจะสำเร็จได้ อย่างผมเนี่ยมีคนติดตามเยอะมากนะฮะคนก็ตามเยอะนะครับ อย่างที่ดร.บอกว่าโอ้ยแอบปลื้มนะฮะวันนี้ก็เลยเอาโอกาสตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเคยพูดตั้งแต่เปิดบริษัทแล้วล่ะ ว่าจะเอา เชิงวิชาการในเรื่องของออนไลน์ และก็ภาคปฏิบัติ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับทุกๆท่านที่เข้าร่วม ในเรื่องของคอร์สออนไลน์รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกต้องรักษาไว้นะฮะรุ่นแรกเนี่ยต้องรักษาไว้เหมือนพระเก่าๆนะครับ เวลานั้นมีมูลค่านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมาสเตอร์ป้อมนานๆนะครับ จะมีอะไรดีๆเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ล้าสมัยแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม
ถ้าเราคิดว่าเรารูปเดิมมุมเดิมเลือกมาสักหนึ่งรูปหรือ5รูปแรกที่เจ๋งๆนะคะ และการโพสต์ทุกครั้งควรจะมีตัวเราเองด้วยเขาไม่ได้มาดูสินค้าเราเขาเป็นเพื่อนเราเขาก็อยากเห็นเราว่าเราทำอะไร เขาไม่ได้มานั่งเบิ่งเจ้าโพสต์ขวดทุกมือทุกมือทุกมือเด้ ว่าบ่เห็นมีใครกดไลค์ก็บ่กดไลค์แหละเนาะขวดทุกมือแม่ขวดเก่าแม่ สี่อันนึงจังสิแม่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเรื่องราวนี่แหละคำว่า storytelling ไม่ได้หมายความว่าไปลอยเลี่ยงซีบรรทัดเป็นเครื่องหนากระดาษมาโพสต์บ่แม่นเด้ story วันที่1 2 3 4 5หรือเรื่อยๆจนสิ้นเดือนจนเห็นผลลัพธ์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเห็นโฆษณาเห็นภาพอะไรดีๆเห็นแคปชั่นคนอื่นไป follow เขาเยอะๆนะคะเพจต่างๆที่เราชอบโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นประเภทเดียวกันไปกดถูกใจโลดแล้วก็ไปติดตามเขาว่าเขาทำอะไรยังไงทำไมคนเยอะจังแล้วก็ไปแอบดูเขาแล้วก็มาปรับใช้ของเรา นะคะ ทำไมต้องเป็น Facebook มันทำไมต้องเป็นออนไลน์มัน24ชั่วโมงค่ะคุณ ถ้าวันนี้ใครที่ทำออนไลน์แล้วมีเงินเด้งเข้ามาในบัญชีจะรู้สึก happy ตื่นขึ้นมาว้าวผู้ใดโอนเงินมาวะ เป็นไหมใครเริ่มมีอารมณ์นี้แล้วคะ น่าเองทำทุกอย่างนะคะเป็นตัวแทนทุกรูปแบบตัวแทนได้ชิ้นละ100 200ก็เอาว่ามันไม่ได้เฮ็ดอย่างแม่กอบรู้ว่าซื้อไหมแล้วมีคนซื้อมันได้เงินไหมคิดแค่นั้นน่ะ อันนี้เป็นอัตราการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ คนไทย 75% เป็นข้อมูลล่าสุดนี่แหละค่ะนะคะ ซึ่งเราหาดูได้ตามอินเทอร์เน็ตแต่เอามาตอกย้ำให้ดู ถ้าคือจริงๆทำไมต้องเป็น Facebook Instagram ก็เล่นนะคะ ถ้าใครเล่นก็ได้เหมือนกันแต่ Facebook มันเป็นอะไรที่มัน คนใช้เยอะตอนนี้ แล้วมันมีลูกเล่นให้เราเล่นเยอะ YouTube ค่ะ WhatsApp Facebook Messenger WeChat Instagram TikTok ใครไม่เล่นรีบเล่นนะคะ คุณจะเห็นว่า แม่ค้าแต่ละคนลูกค้าแต่ละคน มัน ไหมจักสิว่าจังใด เขากับต้องมีอะไรที่เป็นเราอะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงยาองค์สิเขาก็รับหมด เขาก็หาอย่างที่มัน ใช่ ที่มันไม่ใช่เหมือนใครไม่เหมือน ขายยาไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนหมอยากันยังวะ เนาะเริ่มต้นจากปัญหาเริ่มต้นจากอะไรหลายๆอย่างจากคำถามหรืออะไรที่เราคิดว่านี่แหละข่อยไปขายมาแล้วมันได้แล้วก็มาอัดเป็นคลิปสัก30วิ แล้วก็ใส่ชื่อตัวเอาแฮชแท็กเราเข้าไปนะคะ
คิดว่าหลายท่านนะฮะตื่นตัวกันนะครับในเรื่องของการทำออนไลน์ คือตอนนี้อาจจะเหมือนกับคนตาบอดนะครับ แต่ตอนนี้คงจะตาสว่างกันไปบ้างแล้วนะครับว่าทำยังไงนะฮะ